เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะเล่นเกม Elsword นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเล่นสายไหนหรือคลาสไหนกันดีนะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยมีเยอะมากเลยเกมนี้อ่ะเออมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตัวนะครับทุกคนสิบห้าตัวแล้วแต่ละตัว สิบห้าตัวแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีสี่คลาสนะครับทุกคน
안 녕. 나 는 직접 발 로 뛰 는 인류 마 법사 리티 아야.
อย่างเช่นอย่างนี้นะเออนี่นี่ประมาณนี้
내 이름은 내.
전
저는
마법 사 리티아야.
ลิเทีย เหรอ
안녕, 난 엘소드야.
เอลซอสแล้วก็ไอชา
안녕, 난 아이 시라고 해. 반가워.
เนน่าเล
내 이름은 네이분이.
고 도의 지능을 가진 나.
เฟน อีวี
전
세이코가
ชุง
저는
อะไร
한 안녕.
เอซิส
난
แอด
난 루.
ลูเชีย
시엘이라고 한다.
안녕하신지요?
โรส
처음 보네요. 난 아인치 이스마일 아인이라.
อัน อายุยี่สิบเอ็ดปีโอ้
안녕, 나 라비.
ลาบี้
너 랑 만나.
แล้วก็
노아 라고 해.
โน อานะครับทุกคนหู
어 차피 곧 잊어버 리 겠지만.
นี่เท่เว้ย ดูแต่ละคลาสดิ
근접무기인 시클로 적을 견제하고 그림자의 힘으로 마무리를 짓지.
อู้แต่ละคลาสนะคน
그 현 상 은 직접 보고 판 단하는 게 좋겠네.
สี่คลาสแล้วก็จะมีสามขั้นน่าจะสามขั้นสี่ขั้นนี่แหละว่านะโยนตีกันอ๋อเอาละครับ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ทุกคนดูแล้วพอจะเดาออกได้เนาะว่ามันจะเป็นแบบว่าไปในด้านข้างอ่ะเข้าใจไหมเวลาโดน dungeon เนาะโอเคอ่าฮะเดี๋ยวเรามาเลือกตัวเล่นกันเลยแต่ว่า
안 녕, 난 엘 소드야. 난 이 대검을 휘두르며 전투를 하지.
เรามันมันไม่ใช่ตัวแรกนะครับทุกคนเราเคย
다고 무시하면 안 돼. 내 검술 은
เล่นมาแล้วนั่นเองแต่ว่ามันก็มีบางสายที่เรายังไม่เคยเล่นนะแต่เราก็อยากจะมาลองเล่นด้วยแบบจะลองปั้นดูว่าแบบเออมันน่าเล่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้อู้
날렵하고 강 하다고.
안녕. 나는 직접 발로 뛰는 인류 마법사 리티아야. 이건 내 직
ลิเทีย ตัวนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับทุกคนซึ่งเราก็ยังไม่เคยเล่นนะตอนที่เราเลิกเล่นไปน่าจะถึงตัวละครที่ชื่อว่าโรสหรือว่า
안녕 하신지요?
처음 보 네요.
อันนี่แหละ เนาะ
난 아인치
ลาบี้กับโนอา
안녕.
노아 라고 해.
เนี่ย เคยเห็นในคลิปรีวิวต่างๆแต่ว่าเรายังไม่เคยเล่นโอ้อันนี้คืออะไรโนอาครับโมเฟียสหรออ๋อนี่ชื่อคลาสนะครับทุกคนอันนี้เป็นร่างมอร์เฟียสเนาะแล้วก็โอ้มีหลายร่างเลยแฮะ
어 차 피
전 세이커 가문의 후계자 청이라 고 해요.
ชุ่ง ชุ่งมันสายปืนนะ
대대로 내려오는 수호 석의 힘으 로 만들어 진 갑옷 과
โจมตีอันนี้น่าจะเป็นกายภาพแล้ว physical เนาะแต่เวทนี้น่าจะเป็นอ่า
무기를 사용 해요. 저에게는 강력한 철 포의 형 상으로 만 들어졌답니다.
ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็น เป็นแบบพวกสายเวทสายยิงอะไรประมาณนั้นนะใช้เวทอันนี้น่าจะเป็นแบบไอชนอะไรประมาณเนี้ย
저는 한 가문의 자제 인 아라라고 해요.
มันก็นานมากเลยที่เราไม่เล่นก็น่าจะจำไม่ได้
창술에 능하고
แต่เราจำได้ว่าเราเล่น
동행하는 신 용스런 여우인 은하의 능 력을 사용할 수 있어요.
สายนี้ ซัจิแล้วก็ดีวีเนี่ยเราเคยเล่นที่ตัวสองสายเนี่ย
안 녕, 난 아이시라 고 해.
โอเค งั้นเรามาลองเล่นตัวละครอื่นกันดีกว่า
내 마 력을 빼앗아가 버린 반지를
อู้ว้าว ทางน้ำหอมระเบิดโอเค
안녕.
เราอยากลองเล่นสายที่เรายังไม่เคยได้เล่นแล้วก็
앨리시스라고 해.
เลียดันโหดๆอะนะ
대검이 나
เราอยากลองดูอ๋อ skill สั้นจังอะ
에드라고 불러.
แอด
내 옆을 떠다니는 이
난 루.
시엘이라고 한다.
แต่ว่าที่เราไม่เคยเล่นเลยน่าจะเป็นตัวนี้ลักซ์คาร์ดเลยนะเราไม่เคยลองเล่นเลยเรารู้สึกว่ามันเล่นยากอะลูเซียนเนี่ยโอ้
안녕. 반가. 고도의 진.
내 이름은
แล้วก็เลเว่นเราไม่เคยเล่นเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเล่นยากอะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครกันดีกว่าเราเราจะสรุปว่าจะเล่นตัวไหนดี
고도의 지능을 가진 나소드 이브라고 합니다.
저는
전 세이커 가문의 후계자 청이라고 해요.
저는
안녕, 나 라비. 너랑
처음 보네요. 난 아인 체이스 이스마엘. 아인
에
안녕. 난 엘리.
안녕. 나는 직접 발로.
안녕. 난 엘소드야.
안녕. 난 아이시라고 해. 반가워. <laughs> 난 레나라고.
내 이름
고도의 지능을 가진 나소드.
저는 한 가문의 자
안녕하신지요? 전 로제.
처음 보네요. 난
안녕. 나 라비. 너랑 만나서
노아라고 해. 어차피 곧 잊어버리겠지만. 근접무기인 시클로 적을
โอเคเราเลือกได้แล้วนะทุกคนเราจะเป็นชุงสาย ดี เอส อาร์ อ่ะสายสี่แล้วกัน
강력한 철포의 형상으로
คอการเดียนคอการเดียนคอการเดียนโอเคมาตั้งชื่อกันดีกว่าเอาชื่อน้องชื่ออะไรดีอะก่อนก่อน
좋습니다. 디스트로이어와 프라이터니어의 힘을 보여드리겠어요.
Helmet of Down
나의 아버지는 수도 하멜의 수호기사였다.
พ่อของฉันที่เธอเป็นอัศวิน
단 한 번도 패한 적 없는 아버지를 마족을 막아내겠습니다.
ข้าจะอยู่ปีศาจเพื่อฮาเมล
하멜 을 위하여!
เพื่อท่านพ่อจ้าน้องชุงอ๋ออันนี้เป็นขึ้นลงซ้ายขวานะครับโอ้
서둘러 야 합니다. 하멜이 함락되게 둘 순 없어요.
นี่มันจะมีไกด์บอกอยู่นะทุกคนนี่เห็นไหมจะมีลูกศรโอเควิ่งแดดขึ้น Z X นี้โดดขึ้นลงแดดก็
서둘러야 합 니다. 하멜 이 함락되게 둘 순 없어요. 길, 길이 막혔군요.
สองครั้งเนาะก็มี Z กับ X อ่า Z Z Z X อ๋อ X จะเป็นการเติมกระสุนเนาะกระสุนจะอยู่ข้างใต้หลอดเลือดดอทมานะ X Z X X X อ๋อมีไกด์ให้ดูนะทุกคน X X X อืมโอเค skill ก็คือ เอ ซี อืมอัพแหละหนึ่งสองหนึ่ง Z Z Z ลง Z Z Z ลง Z Z ลง Z Z ลงเอออ่า control คือแปลงร่างแต่เกตก็จะอยู่ด้านซ้ายใต้หน้าตัวละครของเราเนาะเออจะมีสามขั้นแต่ว่าแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละตัวมันอาจจะมีแค่ขั้นเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าบางตัวมันก็จะใช้เกจพลังไม่เหมือนกัน
하멜의 병사들과 함께
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะแล้วแต่แต่ตัวละครไปนะส่วนตัวชุงของเรามันก็จะดูเกจพลังแบบนั้นแหละข้างใต้
난 지지 않 아!
โอเคชนะแหละ
임무를 완료했어.
ได้รับฉายาโอเคสวมเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าให้อะไรมาบ้างโอ้โอเคครับตอนนี้ก็มีอีเวนต์นะครับทุกคนแต่ว่าโอ้ยอันนี้เราทำค้างไว้ตั้งนานแล้วนี่อันนี้น่าจะเป็นมาใหม่โอเคโอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะอันนี้จะเป็นอ่า Friendly Proof ก็เป็นแบบว่าแบบเป็นไกด์เริ่มต้นอะนะก็จะเป็นไกด์เติบโตอย่างที่หนึ่งอ๋อโอเคไกด์เติบโตอย่างที่หนึ่งก็เวลสิบเวลสี่สิบเวลสามสิบก็จะเป็นอ่าแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปแล้วทีเนี้ยพอทำ quest พวกนี้เสร็จแล้วก็จะรับของตามนี้ได้เลยแล้วก็ของมีแต่ชิ้นดีๆนะทุกคนมันเป็นการตั้งต้นที่ดีมากๆแล้วก็ ถ้าเราทำผ่านแต่ละอัน มาหลอดเนี้ยจะเพิ่มพลังงานให้สูงสุดก็จะได้รางวัลที่อยู่ข้างบนได้ไปเลยโอเคไหม แต่ว่าอันนี้ก็จะดีหน่อยฉายาก็จะเป็นนี้สำหรับเริ่มต้นน้องก็จะได้ยาด้วยได้ฉายาด้วย ดีมากรุนดันนั่นคือกดยาฉ่ำๆไปเลยอ่ะ คือไม่ต้องแบบ อันนี้ต้องระดับเป็นระดับถัดไปนะทุกคนโอเค คือลงนั้นคือแบบไม่ต้องคิดอะไรมากคือแบบว่าลงไปเลยอะนะกดยากดอะไรไปเลยโอเค ทำตามไกด์นะมันจะมี quest บอกด้านขวามือนี่ก็จะเป็นลง dungeon เนาะ
내 가 지켜내 보이겠어.
แต่เหมือนเรายังไม่ใส่ฉายานะฉายาฉายาฉายาที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เอ่อ ฮะ เอ๊ะ ตัวเก้าเก้า what the hell เป็นฉายาฟรีเหรอ เอ่ออันนี้คืออะไรอ่ะ โอเคปะ นี่ ก็จัดการ monster กิกกี้เหล่านี้ไปนะ เอ้ยเอ้ย นี่ reload reload เราต้อง reload กระสุนให้เต็มๆนะถ้าเป็นตัวชุงอ่ะ นี่ นี่ ปังปัง เอ็กต่อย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  กระสุนหมดว่ะ อืม โอเคตาย อันนี้ก็ทำลายประตูนี่ เฮ้ปะล่ะ เพิ่มกระสุนในการชักปืนแบบพุ่มปืนลงพื้นอะอืมตุ้มตุ้ม เฮ้ย danger ว่ะ เดอะบอสแล้วโอเค จะกินดอกแรกเลยนี่ กันว่ะ อุ้ยหลบหลบหลบ นี่นี่ ฮะตายแล้ว โอ้ โอเค ไม่เป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่รอช้านะทุกคนเราจะรีบ เปิดของใส่ของแล้วก็ ดำเนินเรื่องไปเลย แบบ อันนี้ก็จะเป็นเปิดชุดที่เริ่มให้ฟรีเริ่มแรกนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นชุดที่ดีมากๆใส่สำหรับเติบโตขั้นแรกนะ นี่ใส่ไปก่อนเลย เห็นไหมมันจะมีผลของเซตห้าเซตด้วยนะทุกคนอันนี้เป็นเซตที่ดีมากๆนะ แบบสำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะเป็นเซตที่ดีมากเอาไว้ใช้แบบว่าจะได้ตีแรงๆกันอะโอเคต่อไปเลย
내가 지켜내 보이겠어.
Fight โอเคเราจะตีแรงขึ้นนะสำหรับที่เราได้
발사!
ใส่ชุดเมื่อกี้แล้ว ก็แรงขึ้นอยู่นะ
리로!
คิดว่า <laughs> ไปไป ทุบหน้า
체이스.
นี่ไง เออ เติมกระสุนเติมกระสุน ตึมตึมตึม โอ้โห Danger Monkey King ราชา Danger ราชาลิง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเรายังไม่แปลงร่างนะครับแปลงร่างเดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นขั้นที่สามเราถึงจะแปลงนะเราจะเก็บโทสะไว้ก่อน เพราะว่าถ้าแปลงร่างถึงขั้นสามเราเราจะเป็นอ่าไอออนแมน เนี่ยร่างสามของเรามันจะเป็นเอ่อ มันจะใส่เกราะนะทุกคนเดี๋ยวจะรอใส่ให้ดู เท่มาก นี่ตายซะ เรียบร้อย นี่นี่นี่ โอเคสำหรับเวลสิบแล้วก็เดินไปตามที่ ไปเข้าเมืองนะทุกคน ทำตาม quest เรื่อยๆนะนี่ตามลูกศรไปเลยมันมีลูกศรชี้อยู่ นี่ก็ Z โอเคอันนี้ก็จะมีสอนอะไรต่างๆ อาจจะมีแบบคุยกับ เอ็น พี ซี บ้างตามประปายภาษาโอเคเราจะ เป็น Elder นะทีเนี้ยเมื่อกี้เป็นลูเบน ย้ายเมืองแล้วนะคนแต่ละเมืองก็จะมี dungeon ประจำเมืองของเขานะ นี่ก็จะเป็นเมืองของ Elder อันนี้ skill ใหม่ที่ได้เมื่อกี้นี่เป็นตั้งป้อมยิงนะทุกคน เป็น skill ที่ดีมากๆแบบว่า ลืมบอกไปชูมันมีอ่า พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้ามันเป็นแปลงร่างเป็นไอรอนแมนแล้วแบบใส่ชุดเกราะอ่ะกระสุนมันจะไม่จำกัดเว้ยมันจะแบบว่า ใช้ skill ที่มันใช้กระสุนได้ตลอดเลย โคตรจะดีนะทุกคนแบบใช้กระสุนได้ตลอดอ่ะ ก็ตั้งปืนยิงได้เลยนี่นี่นี่อันนี้คือจุดที่เกรียนมากๆ สำหรับเริ่มต้นตัวเราสำหรับตัวรวมเนาะ นี่ซึ่งมันแรงอยู่นะตั้งป้อมยิงอ่ะ มันก็ไม่ถือว่าเกรียนมากหรอกแต่ว่ามันก็ดีระดับหนึ่งระดับเริ่มต้น นี่เจอบอสแล้วอ่ะคือระดับเริ่มต้นคือดีมากอ่ะ นี่มันแรงอยู่นะ ว่าไป อ๋อ หนึ่งสองเฮีย โหตาย ตายซะ จบ เนกาไม่ต้องเนกาเลยตายแล้วแต่พวกทุกคนในโลกนี้ไม่ได้อะไรสักอย่าง อันนี้ก็ทำตาม quest นะทุกคน เอ่อ อันนี้คือน้องหนึ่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 งแล้วกันน้องหนึ่งจบ ง่ายๆออกมา ถ้าเราเรียกสัตว์เลี้ยงมาเราจะได้อ่า skill เก็บเหรียญเก็บเงินของน้องนะครับทุกคนแล้วก็จะมี skill ประปาบ้างแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอ่ะมันจะมี skill แต่ละตัวต่างกันเนาะ passive อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น สัตว์เลี้ยงของเราก็เพิ่มพลังให้กับเราได้นะ ถ้ามีโอกาสหาก็หาได้เอานี้ออกกัน
별 즐거운 여행이 되 길 바 란다.
임무 를 완 료 했어요.
เคล็ดลับนะทุกคนคือถ้า เราอยากเวลไวๆก็คือเราต้องทำ quest นะ quest ที่อยู่ด้านซ้ายมือเออขวามือของเราเนี่ย
누구처럼 다가 다음 에 또 둘 러 줘.
임무를 완 료 했어 요.
quest เนื้อเรื่องนะมันจะมี เอ็กซ์ พี ให้เราด้วยเพราะฉะนั้นทำไปด้วย ดีจะจะดีมากๆโอเค
내가 지켜내 보이겠어.
เรามันคนจริง เราเป็นคนจริงอยู่แล้วเริ่มไปเลย ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนี่ นี่นี่ ยิงยิง ยิงยิง เฮ้ย นี่ นี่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  นี่ยิง ตาย ตายต่อไปต่อ let's go let's go โอ้ mini boss danger ด้วย นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แม็กหนึ่งกับตายอ่ะ อืม นี่ จบไปเฮา เราไม่ต้องเดินไปเก็บอ่าเงินนะเพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงที่แบบเก็บให้เราอยู่แล้ว อืม ยิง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  อันนี้เราก็เคลียร์มอนไปนะทุกคน ปอง อืม ตายไป นี่เดินหน้าต่อว่าจะว่าจะเป็น item หรือว่าจะเป็นเงินก็ตามแต่แต่ว่าเราจะไม่ต้องเก็บเพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงคอยเก็บให้อยู่ ก็จะดีด้วยน้องหนึ่ง น้อง วิลลี่หมายเลขแปดนะครับ ต่อยมัน นี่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  นี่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  ยิงยิง ตายซะ เฮ้ยไม่ตายอ่ะ สุคิดปึ้งปึ้งวะสั้น สำหรับคลาสแรกนะทุกคนเราต้องเป็นเวลสิบห้าก่อนนะนี่
새 로운 힘을 가져올 수 있을 것 같아요.
พอเราถึงเวลสิบห้าเราจะได้เลือกคลาสนะครับทุกคนที่เราจะเรียนของสายนั้นมีสี่สายเนาะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเริ่มต้นเราต้องเลือกก่อนว่า หนึ่งหนึ่งสองสามสี่มันต้องทำ quest นะทุกคนโอเคเราเป็นที่เราเลือกว่าจะเป็น Core Guardian นะ นี่ได้รับภารกิจนะทุกคน มันจะขึ้นตรงนี้นะได้รับ job quest และเออ job quest มันจะขึ้นมาแบบนี้ คลิกขวา map อะไรไม่รู้เนี่ยคือคุยเหรอน่าจะคุยกับคนนี้มั้งเนี่ย
음? 즐거운 여행이 되길 바란다.
เออนี่แหละแล้วก็บอกว่าเอ่อเข้าสู่เมืองเข้าสู่เบตวิลเลจโอเคน่าจะเป็นเมืองถัดไปนะเพราะฉะนั้นก็ไปเมืองถัดไปกันเลยโอเคปึ๊บก็บอกว่าหรือเมื่อกี้ตรงนี้มันก็ขึ้นตรงนี้อยู่แล้วนะอืมเคลียร์เคลียร์เบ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 เมืองเบตเบตมาเบตแฮมอะไรวะแล้วก็จะเป็น dungeon นี้นะทะเลสาบเบตมาก่อนที่เราจะไปเมืองเบตมากันนะครับเมืองแรกเรามาดูสิ่งที่เรียกว่าเจ้าตัวหนูยกมือนี้ก่อนโอเคบอกว่าเป็นเป็น first grow up เนาะเป็น grow แบบไกด์เนาะโอเคเวลสิบของเราคือถึงเวลสิบแล้วนะพอเวลสิบของเราใช่ไหมอืมเนี่ยเราสามารถทำภารกิจตามนี้ได้เลยทุกคนเพื่อรับของเหล่านี้เพื่อที่จะช่วยให้เราอ่ะเก่งขึ้นโอเคบอกว่าใช้สล็อตสองครั้งเพื่อปลดเงื่อนไขก็คือใช้ยาพวกนี้นะครับสองครั้งโอเคเดี๋ยวเราไปกดใน dungeon กันเลยอันที่สองบอกว่าโอเคหาถึงสิบห้าต้องเปลี่ยนคลาสหนึ่งก่อนสามสิบห้าคลาสที่สองแล้วก็สี่สิบโปรเฟนโปรเจอ่ะแล้วแต่อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคมามาเริ่มกันเลยเบสมา
내가 지켜내 보이겠어.
เราได้ skill มาใหม่ด้วยนะทุกคนเป็น skill มันจะอยู่ตัว Q นะนี่นี่นี่
캐치스. 리로.
ต่อยต่อยนี่สามโทสะแล้วเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นไททันให้ดูไม่ใช่ไททันสิเราจะแปลงร่างเป็นไอออนแมนให้ดูนี่
캐
ปึ้งคือตัวหนึ่งนี่ตัวเราค่อนข้างที่จะวิ่งช้าแล้วก็เคลื่อนที่ช้านิดนึงนะคุณเพราะมันน้องหนักปืนนะ <laughs> ปืนน้องหนักมากแล้วก็เคลื่อนที่จะช้าหน่อยไม่ได้ smooth เหมือนคนอื่นเขาแบบจิ้งจอกอะไรเงี้ยวิ่งบนลมได้เลยนะแต่ว่าน้องทำไม่ได้นะน้องปืนเนี่ยน้องชุงโอ้นี้เป็นภารกิจเสริมใน dungeon นะครับคนก็คือเคลียร์ dungeon และใช้กดสล็อตสองครั้งโอเคกดไปแล้วเราเกือบลืมเนี่ยอันนี้มันจะบวก อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะไม่ได้เกี่ยวกับภารกิจที่เราต้องทำด้านนอกนะอันนี้มันจะเป็น quest เพิ่มข้างในนี้โอเคอย่างที่ผมบอกนี่เห็นไหมกระสุนมันจะไม่ลดเนาะถ้าเราแปลงแปลงถ้าเราแปลงเป็นไอรอนแมนเนาะกระสุนเราจะไม่ลดแต่เราจะมีเวลาจำกัด โอเคแปลงเป็นไอรอนแมนแล้วกระสุนเราจะไม่หล่นนะคนแล้วก็ยิงได้รัวๆเลย แต่ว่ามันจะมีเวลาจำกัดนะคนอยู่ข้างใต้มันจะนับวิอยู่หกสิบวินะเห็นไหม นี่ นี่เราจะยิงแรงขึ้น เราจะตีแรงขึ้นใช้ skill แรงขึ้นแล้วก็กระสุนเราจะไม่จำกัดนะ แต่ว่า mana เราอันเนี้ยก็ต้องก็ยังจะจำกัดอยู่นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องเลี้ยง mana ดีๆ ถ้าเราไม่มี skill gen mana แล้วก็ต้องเตรียมสล็อตไว้กดอย่างเช่นนี้เห็นไหม แต่ว่าต้อง การกดสล็อตเนี่ยอะไรแบบนี้เขาต้องแบบถ้าอยากจะให้คุ้มจริงๆแล้วต้องเลือกดีๆนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะกดแบบทั้งเลือดทั้ง mana รวมกันมันก็แบบเปลืองไปเนาะ เพราะฉะนั้นบางที ถ้า มีขวดยาที่มันแบบใช้แค่ เติม mana อะไรเงี้ยเราจำเราจำเป็นจะใช้แค่ mana ก็เอาแค่ mana นะทุกคนเราไม่ต้องเอาเลือดมาด้วยมันเปลืองมากๆเพราะฉะนั้น เลือกใช้กันดีๆบอกคนสมบัติดูทุกคนไปดู นี่รับรางวัลก่อน นี่ก็ส่ง quest อย่าลืมส่ง quest นะ ได้ฉายาแล้วนะเราเราใส่ฉายาก่อน นี่ปกติเราไม่เคยได้ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคมาเขาบอกว่าเคลียร์ dungeon Nest Dragon Nest สุดท้ายอันนี้แหละ รังมังกร โอเค พอเราเวลยี่สิบแล้วเราก็ได้ skill เข้ามาใหม่หนึ่ง skill นะทุกคน อันนี้จะเป็นการเพิ่ม skill นะ ไม่ใช่เพิ่ม skill สิมันเป็นเพิ่มทักษะความสามารถ skill แบบว่า เพิ่มคีเพิ่มอะไรอะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเคไม่เป็นไร อ่ะลอง skill ใหม่ดีกว่านี่ อ๋อ ว้าว ไว้เคลียร์ dungeon ได้ดีเลยนี่ ประมาณนี้นะ skill นี้ แต่ว่าก็ยังมี cooldown อยู่เยอะอยู่ ตลก เวลาเราใช้ skill ที่มันหนักๆมันจะขึ้นหน้า cut in ให้เราอะเมื่อกี้เห็นไหม ดูหน้ามันตลกมาก อันนี้เพิ่มกระสุนก่อนนะ รีโล เราต้องการใช้ mana สามร้อยเพื่อจะใช้ skill นั้นอีกครั้งเหรอ นี่นี่นี่ ยิงก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้เราก็เคลียร์ปกตินะ แบบว่า รีบฆ่ารีบเคลียร์ไปเลย โอเคเราจะบึ้มละ ไปกันนี่แหละ บึ้ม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  บึ้มบึ้มบึ้มแต่ไม่ถึงนี่หรอ <laughs> ตลกว่ะ อ้าย นี่ ยิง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  จบ ไม่จบแฮะ นี่ เก็บกระสุน รีโหลด นี่ เก็บกระสุนเก็บกระสุน เอาเอาเอาวะสัน เอาเอาเหรอนี่เอาไปกิน กิดไปสิโอ้โห ก็แค่เนี้ยเดี๋ยวรอให้ฉันได้คาร์ดกันเถอะฉันจะสับหน้าพวกแก
임무를 완료했습니다.
โอเค ส่ง quest นะครับ
아직 부 족하지만
นี่พอเราส่ง quest แล้วเราก็จะได้
제가 할 수 있는 일을 하겠 습니다.
พอเราทำภารกิจเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นคลาสที่เราเลือกไว้นะครับเป็น Core Guardian นะโอเคมันก็จะมีแบบ อ่า skill ให้เรากดมาใหม่ dash สองครั้ง x x x แล้วก็ dash dash โดด x z แล้วก็ dash dash โดด x z x โอเค ยินดีด้วยคุณได้รับ Core Guardian อ่าเห็นไหมตัวโทสะเราจากที่มีสามมันก็เปลี่ยนเป็นมีแค่หนึ่ง คือเก็บเต็มโทรศัพท์ปุ๊บก็แปลงร่างแล้วก็เป็น Guardian ได้เลยเหรอน่าจะใช่ โอเค รับของก่อน